เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ขอเชิญย้อนบรรยากาศความสุข สนุกวันลอยกระทง กับเทศบาลเมืองลพบุรี ในงานประเพณีลอยกระทงย้อนยุค ประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 26 และวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ภายในงานพบกับขบวนแห่ประวัติศาสตร์สุดยิ่งใหญ่ พิธีขอขมาพระแม่คงคา พิธีเปิดงานที่สวยงาม การแสดงพลุ การประกวดกระทงประดิษฐ์ การแข่งขันตะกร้อลอดห่วง การแสดงลิเก การจัดนิทรรศการ การบริการสวนสนุก การแข่งขันชกมวยไทย การจำหน่ายสินค้าราคาถูก สนุกสนานครื้นเครงกับรำวงย้อนยุค และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายในบรรยากาศงานวัด ในวันที่ 26 และวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ พบกันเช่นเคยกับรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปอง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกับเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกันล้างทำความสะอาดสถานีขนส่ง ผู้โดยสารเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการบริการประชาชน ในการต้อนรับเทศกาลท่องเที่ยว ซึ่งมีทั้งงานลอยกระทงย้อนยุค และเทศกาลปีใหม่ ที่มีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาค่ะ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกับเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกันล้างทำความสะอาด สถานีขนส่งผู้โดยสาร เทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการให้บริการประชาชนในการต้อนรับเทศกาลท่องเที่ยว ซึ่งมีทั้งงานลอยกระทงและเทศกาลปีใหม่ ที่จะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาจำนวนมาก โดยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี และเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินการล้างทำความสะอาด บริเวณโดยรอบอาคารสถานีขนส่งผู้โดยสาร เทศบาลเมืองลพบุรี พื้นที่พักคอยผู้โดยสาร ชานชาลาจอดรถ เป็นต้น จากนั้นมีการพ่นยาฆ่าเชื้อเพื่อสร้างความปลอดภัยแก่ผู้มาใช้บริการ รวมทั้งจัดเจ้าหน้าที่ดำเนินการดูดล้างท่อระบายน้ำ พร้อมทั้งเติม EM เพื่อลดกลิ่นที่มาจากท่อระบายน้ำ ทั้งนี้นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ให้ความสำคัญกับการรักษาความปลอดภัย และความสะอาดของสถานีขนส่งผู้โดยสาร เทศบาลเมืองลพบุรี เนื่องจากในช่วงเทศกาลนี้เป็นช่วงเทศกาลท่องเที่ยว ที่มีทั้งงานลอยกระทงย้อนยุค และช่วงเทศกาลปีใหม่ จะมีผู้ใช้งานเป็นจำนวนมาก จึงต้องเพิ่มความเข้มข้นในการรักษาความปลอดภัย และการทำความสะอาดบริเวณต่างๆ ทั้งในและนอกสถานีขนส่ง ผู้โดยสารเทศบาลเมืองลพบุรีให้มากยิ่งขึ้นค่ะ โรงเรียนเทศบาล 1 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดพิธีเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย เพื่อร่วมกันน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และพร้อมใจกันแสดงความกตัญญูกตเวทิตา ด้วยการวางพวงมาลาและถวายราชสดุดีค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาล 1 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางสุชาดาบุญสร้าง รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 1 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ในฐานะผู้อำนวยการกองลูกเสือ โรงเรียนเทศบาล 1 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นประธานพิธีถวายพวงมาลา และถวายราชสดุดี เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า หรือวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 เพื่อร่วมกันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ หลังจากที่นางสุชาดาบุญสร้าง รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 1 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ในฐานะผู้อำนวยการกองลูกเสือ โรงเรียนเทศบาล 1 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เดินทางมาถึง ผู้กำกับลูกเสือสั่งทำความเคารพ จากนั้นประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นประธานพิธีประกอบพิธีถวายพวงมาลา วางพวงมาลา ถวายบังคม 3 ครั้งตามลำดับ จากนั้นนางสุชาดาบุญสร้าง รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 1 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ในฐานะผู้อำนวยการกองลูกเสือ โรงเรียนเทศบาล 1 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นำกล่าวถวายราชสดุดี โดยนางสุชาดาบุญสร้าง รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 1 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ในฐานะผู้บังคับบัญชากองลูกเสือ โรงเรียนเทศบาล 1 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่า วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อกิจการด้านการศึกษา และเป็นผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ซึ่งได้เวียนมาบรรจบครบรอบปีอีกวาระหนึ่ง บุคลากรทางการลูกเสือ เนตรนารีทุกหมู่เหล่า ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน จึงพร้อมใจกันแสดงความกตัญญูกตเวที ด้วยการวางพวงมาลา พร้อมประกอบพิธีถวายราชสดุดี โดยพร้อมเพรียงกัน อันเป็นประเพณีของลูกเสือที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างต่อเนื่องในทุกปี ด้วยพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของพระองค์ท่าน ที่ทรงเล็งเห็นว่าประเทศชาติจะมีความมั่นคงได้นั้นจำเป็นต้องอาศัยบุคลากรที่มีความรู้ กำลังกองทัพที่มีคุณภาพ และความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จึงทรงตั้งกองเสือป่านำเยาวชนมาฝึกอบรมตามหลักวิชาการทหาร เพื่อเป็นกำลังสำรองในการป้องกันประเทศ ทรงตั้งกองลูกเสือขึ้นเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2454 โดยมีพระราชประสงค์ให้นำกิจการลูกเสือไปเผยแพร่ตามโรงเรียนต่างๆ ในทุกมณฑลของประเทศ เพื่อฝึกอบรมเด็กและเยาวชนของชาติให้เป็นพลเมืองดี เห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ ดังพระราชดำรัสที่ว่า ข้าไม่ต้องการตำราเรียนที่เดินได้ ที่ข้าอยากได้นั้นคือ เยาวชนที่เป็นสุภาพบุรุษ ซื่อสัตย์ สุจริต มีอุปนิสัยใจคอดี ดังนั้นบรรดาลูกเสือในยุคต่อมา จึงมุ่งมั่นดำเนินงานตามแนวพระบรมราโชบาย จวบจนปัจจุบันเป็นเวลา 112 ปี จากนั้นนางสุชาดาบุญสร้าง รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 1 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ในฐานะผู้อำนวยการกองลูกเสือ โรงเรียนเทศบาล 1 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้นำคณะผู้บังคับหมู่ลูกเสือ คณะลูกเสือ ร่วมกันทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ โดยการเก็บขยะบริเวณภายในและโดยรอบของโรงเรียนค่ะ โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดพิธีเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า วันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย เพื่อร่วมกันน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยพร้อมใจกันแสดงความกตัญญูกตเวทิตา ด้วยการวางพวงมาลาและถวายราชสดุดีค่ะ ที่หอประชุมโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางมรกตจันทรารัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นประธานพิธีถวายพวงมาลา และถวายราชสดุดี เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า หรือวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 เพื่อร่วมกันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยมีผู้บังคับบัญชาลูกเสือ โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีจำนวน 100 คนเข้าร่วมพิธี โดยนางมรกตจันทรารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ประธานพิธีกล่าวว่า ด้วยในวันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง และในวันนี้ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ และลูกเสือทั้งหลายทั่วราชอาณาจักรต่างพากันน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่าน ซึ่งเป็นผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และต่างก็พร้อมใจกันกระทำการถวายบังคม พระบรมราชานุสรณ์และถวายราชสดุดีแด่พระองค์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยขึ้น ขณะที่เหตุการณ์บ้านเมืองอยู่ในภาวะที่ล่อแหลม อันตราย ประเทศตะวันตกหลายประเทศเฝ้ามองประเทศไทย ด้วยสายตาที่ปรารถนาจะเข้าครอบครอง พระองค์ทรงมองเห็นการไกล จึงทรงเร่งปลุกใจคนไทยทั้งชาติ ให้สำนึกในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ พระองค์ทรงสถาปนาการลูกเสือไทยขึ้น เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2454 จึงเป็นที่ทราบกันดีว่า พระองค์เป็นองค์พระบิดาแห่งการลูกเสือไทย พระองค์ทรงก่อตั้งการลูกเสือไทยขึ้น ด้วยมีพระราชประสงค์ เพื่ออบรมจิตใจเยาวชนให้กล้าหาญ อดทน เข้มแข็ง สมเป็นลูกผู้ชาย และให้รู้จักบำเพ็ญประโยชน์แก่ผู้อื่นและส่วนรวม ในยามบ้านเมืองคับขัน ลูกเสืออาจทำหน้าที่ช่วยเหลือหรือปฏิบัติการป้องกันประเทศชาติอันเป็นที่รักของเราได้ ในโอกาสที่ได้มาพร้อมกันต่อหน้าเบื้องพระพักตร์พระบรมราชานุสรณ์ของพระองค์ในวันนี้ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระองค์ ซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดลูกเสือไทย นับว่าเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรมอันแท้จริง จึงให้ผู้บังคับบัญชาและลูกเสือทั้งหลาย จงพร้อมใจกันรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อพวกเราและพระสงฆ์นิกรทุกคนจงตั้งจิตปณิธานอันแน่วแน่ เพื่อตอบสนองพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ด้วยการประพฤติตนเป็นพลเมืองดี เพื่อเป็นกำลังอันสำคัญแก่ประเทศชาติ สมดังพระราชประสงค์ของพระองค์ท่านต่อไป จากนั้นนางมรกตจันทรารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีนำคณะผู้บังคับหมู่ลูกเสือ คณะลูกเสือ โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์โดยรอบโรงเรียน บริเวณวัดใกล้โรงเรียน และในบริเวณชุมชนโดยรอบของโรงเรียนค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ค่ะ ด้วยเทศบาลเมืองลพบุรีจะปิดการจราจรในบางเส้นทาง ในระหว่างวันที่ 26 และ 27 พฤศจิกายน 2566 เพื่อจัดงานประเพณีลอยกระทงย้อนยุค โดยจะปิดช่องทางการจราจรดังนี้ ในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2566 จะเริ่มปิดช่องทางการจราจรในเวลา 14 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา บริเวณถนนหน้าพระการ ถนนพระยากำจัด ถนนสรศักดิ์ และถนนเพชรราชา ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ และในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 จะเริ่มปิดการจราจรในเวลา 16 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกา ณ บริเวณวงเวียนศรีสุริโยไทย หรือวงเวียนสระแก้ว อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เทศบาลเมืองลพบุรีต้องขออภัยในความไม่สะดวกในครั้งนี้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ